คุณจะเชื่อว่าคนบินได้ You'll believe a man can fly นี่ไม่ใช่แค่สโลแกนทางการตลาด แต่มันคือคำสัญญาที่ยิ่งใหญ่ เป็นความท้าทายที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้สำหรับทีมผู้สร้างภาพยนตร์ Superman ในปี 1978 ก่อนหน้านั้นเนี่ยซูเปอร์ฮีโร่บนจอยักษ์ยังเป็นเรื่องของเด็กๆ เป็นความบันเทิงสีสันสดใส ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะถูกนำเสนอ ในรูปแบบของภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่จริงจัง และเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณ แต่ Superman The Movie ตั้งใจจะเป็นมากกว่านั้น มันคือมหากาพย์คือตำนานสมัยใหม่ และหัวใจสำคัญ ที่ทำให้สัญญานั้นเป็นจริง ไม่ได้อยู่ที่ visual effect สุดล้ำในยุคนั้น แต่อยู่ที่การค้นหาคนที่จะมาสวมผ้าคลุมสีแดง และแล้วโลกก็ได้พบกับ Christopher Reeve นักแสดงหนุ่มที่แทบจะไม่มีใครรู้จัก แต่กลับกลายเป็นภาพจำของมนุษย์เหล็กไปตลอดกาล ในคลิปนี้เราจะไม่ได้มาพูดว่าเขาเนี่ยเป็น Superman ที่ดี แต่เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไม Christopher Reeve ถึงเป็นการแคสติ้งที่สมบูรณ์แบบทำไมเขาถึงเป็น Superman และได้สร้างมาตรฐานที่ทรงพลัง จนนักแสดงรุ่นหลังทุกคนต้องเดินตามรอยเท้าของเขา เราจะย้อนกลับมาดูการค้นหาที่แทบจะพลิกแผ่นดิน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่น่าทึ่ง ศิลปะการแสดงสองบทบาทที่ต่างกันอย่างสุดขั้วในคนคนเดียวในฉากเดียวด้วย และที่สำคัญที่สุดคือหัวใจที่เขาใส่ลงไปในตัวละคร จนทำให้เราเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล ก็มีความเป็นมนุษย์มากกว่าใครๆ การจะสร้างมหากาพย์ Superman ให้ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีเนี่ย ผู้กำกับริชาร์ดดอนเนอร์และทีมผู้อำนวยการสร้างรู้ดีว่าพวกเขาต้องการนักแสดงระดับ A-list มารับบทนำภารกิจการตามหาบุรุษเหล็กจึงเริ่มต้นขึ้น และมันคือภารกิจที่แทบจะพลิกแผ่นดินฮอลลีวูด รายชื่อนักแสดงที่ถูกทาบทามในตอนนั้นคือดาวค้างฟ้าแห่งยุค 70 ไม่ว่าจะเป็นโรเบิร์ตเรดฟอร์ด พอลนิวแมน คลินต์อีสต์วูด หรือแม้กระทั่งเบิร์ตเรโนลส์แต่ปัญหาก็เกิดขึ้น นักแสดงบางคนเนี่ยปฏิเสธ บางคนไม่เข้ากับภาพลักษณ์ และปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือ พวกเขานั้นโด่งดังเกินไป ริชาร์ดดอนเนอร์มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนนะครับ เขาเชื่อว่าถ้าคนดูเนี่ยเห็นเบิร์ตเรโนลส์ใส่ชุด Superman พวกเขาก็จะเห็นแค่เบิร์ตเรโนลส์ไม่ใช่ Superman ภาพลวงตาจะพังทลายลงทันที เขาต้องการนักแสดงหน้าใหม่ ที่คนดูเนี่ยจะเชื่ออย่างสนิทใจว่าเขาคือ Superman จริงๆ และแล้วชื่อของ Christopher Reeve นักแสดงละครเวทีหนุ่มจากโรงเรียนจูลีอาร์ดที่มีผลงานทางทีวีเพียงเล็กน้อย ก็ถูกเสนอขึ้นมา โดยผู้กำกับก็เลือกนักแสดงโดย Casting Director ในตำนานลินสตอร์มาสเตอร์นามสกุลโคตรเท่สตอร์มาสเตอร์ แต่ในตอนแรกดอนเนอร์เนี่ยไม่เอานะครับ ปฏิเสธทันที เพราะเขานั้นผอมเกินไป คือ Christopher Reeve เนี่ยสูง6ฟุต4นิ้ว หรือประมาณ 193 เซน โอเค เขาสูง แต่เขาเนี่ยเป็นนักแสดงละครเวทีที่รูปร่างผอมบาง ไม่ใช่บุรุษเหล็กกล้ามใหญ่แบบในหนังสือการ์ตูน แต่พวกเขาก็ให้โอกาส Christopher Reeve เนี่ยมาทดสอบหน้ากล้อง และวินาทีนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไป Christopher Reeve ไม่ได้แค่เข้ามาอ่านบท แต่เขาแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในแก่นของตัวละครอย่างลึกซึ้ง เขาสามารถเปลี่ยนจากคลาร์กเคนต์หนุ่มนักข่าวซุ่มซ่ามพูดจาติดๆขัดๆ หลังค่อมเล็กน้อย ไปเป็น Superman ผู้สง่างาม ทรงพลัง และเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจได้ในพริบตา มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงท่าทาง แต่มันคือการเปลี่ยนตัวตนที่ใช้ออกมาจากข้างใน ริชาร์ด ดอนเนอร์และทีมงานนั้นเห็นตรงกันทันที นี่แหละคือคนที่พวกเขาตามหา ส่วนเรื่องรูปร่างอะเหรอ นั่นเป็นสิ่งที่สร้างกันได้ การค้นหาจบลง แต่การสร้าง Superman ตัวจริงนั้นเพิ่งจะเริ่มต้น และจากทีมงานได้พบจิตวิญญาณของ Superman แล้ว ความท้าทายต่อไปนั้นคือการสร้างร่างกายของเขาขึ้นมา Christopher Reeve ได้รับโจทย์ที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ เพิ่มน้ำหนักกล้ามเนื้อให้ได้มากที่สุดในเวลาสั้นที่สุด คนที่มารับหน้าที่เทรนเนอร์ให้กับรีฟนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เขาคือเดวิดพลาวส์นักแสดงและนักเพาะกายร่างยักษ์ ผู้เป็นที่รู้จักกันดี ในฐานะคนสวมชุดดาร์ธเวเดอร์ใน Star Wars ไตรภาคแรก พลาวส์ได้ออกแบบโปรแกรมฝึกสุดโหด และควบคุมอาหารอย่างเข้มงวด เพื่อเปลี่ยนร่างกายของนักแสดงละครเวทีหนุ่ม ให้กลายเป็นบุรุษเหล็ก ผลลัพธ์ที่ได้จึงน่าทึ่งมาก Christopher Reeve เนี่ยเพิ่มน้ำหนักจาก 170 ปอนด์ไปเป็น 212 ปอนด์ทั้งหมดนั้นคือมวลกล้ามเนื้อล้วนๆ หน้าอกของเขาขยายใหญ่ขึ้น แผ่นหลังกว้างขึ้น และแขนก็ใหญ่ขึ้น จนจะเหมือนหลุดออกมาจากภาพวาดของโจชูสเตอร์ ผู้สร้าง Superman เลยทีเดียว แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือทีมงานเนี่ยเคยเสนอให้ลีฟเนี่ยใส่ชุดเพิ่มกล้าม เหมือนกับนักแสดงคนอื่นๆ ที่เคยทำกันมาก่อนเนาะ แต่ลีฟนั้นปฏิเสธอย่างหนักแน่น เขาเชื่อว่าการเป็น Superman เนี่ยต้องเริ่มจากความจริง เขาต้องการรู้สึกถึงความแข็งแกร่งนั้นจริงๆ เพื่อให้การแสดงออกมาจากข้างใน ไม่ใช่แค่การสวมชุดปลอมๆและนั่นคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญ พอเมื่อลีฟเนี่ยสวมชุด Superman เขาไม่ได้แค่ดูเหมือน แต่เขามีท่าทางและการเคลื่อนไหวของ Superman จริงๆ สังเกตได้จากท่ายืนของเขา แผ่นหลังที่ตั้งตรง อกผาย ไหล่ผึ่งอย่างเป็นธรรมชาติ มันไม่ใช่การเบ่งกล้าม แต่เป็นการยืนของคนที่มีพละกำลังมหาศาลจนเป็นเรื่องปกติ ทุกย่างก้าว ทุกการเคลื่อนไหว เต็มไปด้วยความสง่างามและความมั่นใจที่ไม่ได้มาจากการแสดง แต่มาจากร่างกายที่เขานั้นได้สร้างขึ้นมากับมือ ร่างกายที่สมบูรณ์แบบนี้คือรากฐานชิ้นแรกที่ทำให้คนดูเชื่อ แต่สิ่งที่ทำให้เขานั้นกลายเป็นตำนานที่แท้จริง คือความสามารถในการใช้ร่างกายนั้นเพื่อสร้างตัวละครที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงถึง2คนในร่างเดียว นี่อาจจะเป็นฉากที่สรุปความอัจฉริยะของ Christopher Reeve ได้ดีที่สุดภายในไม่กี่วินาที ก่อนหน้า Christopher Reeve การแสดงเป็นคลาร์กเคนต์มักจะเป็นแค่ Superman ที่สวมแว่น เป็นการปลอมตัวแบบผิวเผิน แต่รีฟยกระดับมันขึ้นไปอีกขั้น เขาไม่ได้แสดงเป็น2ตัวละคร เขาเป็นคน2คนอย่างสมบูรณ์แบบ อย่างที่บอกไปเนาะ ท่าทางเนี่ยรีฟจะทำตัวเองเนี่ยให้ดูตัวเล็กลง เขาจะงอเข่าเล็กน้อย หลังค่อม ไหล่ห่อ เพื่อซ่อนความสูงใหญ่ของตัวเอง ทำให้เขาเนี่ยดูกลายเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่ไม่โดดเด่น เสียงของคลาร์กจะสูงขึ้นเล็กน้อย พูดเร็ว และติดติดขัดขัดเหมือนผมเนี่ยแหละ มาคนขี้อายที่ไม่มั่นใจตัวเอง ก็จะหลบสายตาคนอื่นเสมอ แว่นตาหนาเตอะ ไม่ได้เป็นแค่อุปกรณ์ประกอบฉาก แต่มาเป็นเกราะกำบังที่ทำให้เขาเนี่ยไม่ต้องสบตาใครตรงๆ คลาร์กของรีฟไม่ใช่ฮีโร่ที่แกล้งทำเป็นคนซุ่มซ่าม แต่เขาคือการแสดงของคาร์เอล ที่สร้างตัวตนของมนุษย์เดินดินที่ไม่มีใครสนใจขึ้นมา เพื่อปกปิดตัวตนที่แท้จริง มันคือความเปิ่นที่น่ารัก น่าเอ็นดู และทำให้เรานั้นเชื่ออย่างสนิทใจว่าไม่มีใครสงสัยว่าเขาคือ Superman ทีนี้เรามาดูกันที่ตัว Superman บ้าง ท่าทางเนี่ยเขายืดตัวเต็มความสูงเนี่ย6ฟุต4นิ้ว อกผายไหล่ผึ่ง ท่วงท่าสง่างามและมั่นคงเหมือนภูผา น้ำเสียงเขาจะทุ้มลึก พูดช้าและชัดเจน เต็มไปด้วยอำนาจและความน่าเชื่อถือ แต่ก็แฝงไปด้วยความเมตตา แววตาของเขาคือจุดที่แตกต่างที่สุด มันเต็มไปด้วยความมั่นใจ ความอบอุ่น และความรับผิดชอบ เขามองเห็นทุกอย่าง และพร้อมจะช่วยเหลือเสมอ ความมหัศจรรย์คือการสลับขั้วระหว่างสองบุคลิกนี้ รีฟสามารถเปลี่ยนจากคนหนึ่งไปเป็นอีกคนหนึ่งได้ในเสี้ยววินาที แค่การถอดแว่นและยืนตัวตรง โลกทั้งใบก็เปลี่ยนไป มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเสื้อผ้า แต่มันคือการเปลี่ยนพลังงานทั้งหมดของคนคนนั้น นี่คือศิลปะการแสดงที่ละเอียดอ่อนและลึกซึ้ง มันทำให้คนดูเชื่อในการปลอมตัวครั้งนี้ได้อย่างหมดใจ และทำให้ Superman ของเขาไม่ได้เป็นแค่ยอดมนุษย์ที่แข็งแกร่ง แต่เป็นตัวละครที่มีมิติและความซับซ้อนอย่างน่าทึ่ง พลังของ Superman สามารถหยุดรถไฟได้ ยกภูเขาได้ บินเร็วกว่าเสียงได้ แต่สิ่งที่ทำให้ Superman ของ Christopher Reeve ยิ่งใหญ่และเป็นที่รัก ไม่ใช่พละกำลังมหาศาล แต่คือความเป็นมนุษย์ที่น่าประหลาดใจซึ่งซ่อนอยู่ภายใต้ผ้าคลุมนั้น และจะช่วยโลกจากมหันตภัยมาแล้ว ภารกิจแรกๆที่เราเห็นเนี่ย รู้ไหมคืออะไร คือการช่วยแมวที่ติดอยู่บนต้นไม้ Christopher Reeve แสดงให้เราเห็นว่าสำหรับตัว Superman แล้วไม่มีปัญหาไหนที่เล็กเกินไป เขาไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นพระเจ้าที่อยู่เหนือมนุษย์ แต่เป็นเพื่อน เป็นผู้รับใช้ประชาชน และมอบรอยยิ้มที่จริงใจและอบอุ่นให้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีหรือเด็กหญิงตัวเล็กๆ หัวใจของ Superman ฉายชัดที่สุดเมื่อเขาเนี่ยอยู่กับโลอิสเลน รีฟไม่ได้แสดงเป็นยอดมนุษย์ผู้แข็งแกร่ง แต่เขากลายเป็นชายหนุ่มที่เจียมเนื้อเจียมตัว สุภาพและมีเสน่ห์อย่างเป็นธรรมชาติ เขามีความเขินอายเล็กน้อยเมื่อถูกถามเรื่องส่วนตัว และมีความสุขอย่างแท้จริงที่ได้แบ่งปันความสามารถของเขากับคนที่เขาห่วงใย ฉากนี้คือบทกวีไม่ใช่แค่การโชว์ Special Effect แต่มันคือการแสดงความโรแมนติกและความไว้วางใจ แววตาที่รีฟมองไปยังมาร์กอตคิดเดอร์เต็มไปด้วยความรักและความอ่อนโยน มันทำให้เราเชื่อว่าภายใต้ร่างกายที่แข็งแกร่งดุจเหล็กกล้านั้น คือหัวใจที่เปราะบางและปรารถนาที่จะเชื่อมต่อกับใครสักคนได้เหมือนกับเราทุกคน สิ่งที่รีฟมอบให้กับตัวละครนี้คือจิตวิญญาณของลูกเสือในความหมายที่ดีที่สุด เขาคือตัวแทนของความดีงาม ความหวัง และการทำในสิ่งที่ถูกต้องเสมอ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เขาไม่ได้ต่อสู้กับเหล่าร้ายเพราะความแค้น แต่เขาปกป้องผู้คน เพราะมันนั้นคือสิ่งที่เขาเชื่อมั่น เขาคือพลังที่มาพร้อมกับความเมตตา คือความแข็งแกร่งที่มาพร้อมกับความอ่อนโยน แต่นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยไม่ได้แค่ทึ่งในพลังของเขา แต่ทำให้เรารักเขาได้อย่างหมดหัวใจ และจากความสำเร็จถล่มทลายของ Superman ในปี 1978 ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป Christopher Reeve ไม่ได้แค่แสดงเป็น Superman เขาได้กลายเป็นพิมพ์เขียวของ Superman สำหรับคนทั้งเจเนอเรชันและสร้างมาตรฐานที่สูงลิบลิ่ว นักแสดงทุกคนที่มารับบทบุรุษเหล็กจากเขา ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามหรือต้องเผชิญหน้ากับเงาของ Christopher Reeve พวกเขาเนี่ยอาจจะตีความตัวละครให้แตกต่างออกไปทำให้ดูทันสมัยขึ้น dark ขึ้น สมจริงขึ้น แต่แกนกลางของตัวละครที่รีฟสร้างไว้ ความดีงาม ความหวัง และกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งแสงสว่าง ยังคงเป็นสิ่งที่คนดูคาดหวังและโหยหาอยู่เสมอ มรดกของเขาไม่ได้จบอยู่แค่บนแผ่นฟิล์ม แต่คนก็จะรู้เนาะในปี 1995 เนี่ย โลกทั้งใบต้องตกตะลึง เมื่อ Christopher Reeve ประสบอุบัติเหตุตกม้าจนเป็นอัมพาตตั้งแต่ช่วงคอลงไป ชายผู้เคยสวมบทบาทเป็นบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตจริง แต่แทนที่จะยอมแพ้ เขากลับแสดงให้โลกเห็นว่า Superman เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ร่างกายที่บินได้ แต่อยู่ที่จิตใจที่ไม่ยอมแพ้ เขากลายเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ป่วยอัมพาตทั่วโลก ระดมทุนวิจัยเพื่อหาทางรักษา และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนับล้านด้วยความกล้าหาญและความมองโลกในแง่ดีของเขา เขาเคยพูดประโยคหนึ่งที่ทรงพลังออกมาว่า ฮีโร่เนี่ยคือคนธรรมดาที่ค้นพบความแข็งแกร่งที่จะอดทนและยืนหยัดต่อไปได้ แม้จะเจอกับอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามา
I think a hero is an ordinary individual who finds the strength to persevere and endure in spite of overwhelming obstacles.
I wouldn't have missed this for the world.
ท้ายที่สุดชีวิตจริงของ Christopher Reeve ก็ได้พิสูจน์ทีมหลักของตัวละครที่เขาสวมบทบาทได้อย่างสมบูรณ์แบบ เขาไม่ได้แค่แสดงเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง แต่เขากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังจริงๆ มรดกของเขาจึงเป็นสองเท่า เขาคือ Superman ที่สมบูรณ์แบบที่สุดบนจอภาพยนตร์ และเป็นฮีโร่ในชีวิตจริงที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน และนั่นคือเหตุผลที่ภาพของเขาเนี่ยจะยังคงเป็นภาพจำของ Superman ไปอีกนานแสนนาน ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา เราได้เห็น Superman ในหลากหลายรูปแบบ ทั้งใน comics ทีวีซีรีส์และภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ แต่ทำไมเมื่อเราหลับตาและนึกถึง Superman ภาพของ Christopher Reeve ถึงปรากฏขึ้นมาเป็นคนแรกๆเสมอ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายที่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่แค่ความสามารถในการสลับบทบาทได้อย่างน่าทึ่ง และไม่ใช่แค่การเป็นตัวแทนของความดีงาม แต่มันคือการหลอมรวมทุกองค์ประกอบอย่างลงตัวจนแยกไม่ออก Christopher Reeve ไม่ได้แสดงเป็น Superman เขาเชื่อในสิ่งที่ Superman เป็น เขาเข้าใจแก่นแท้ของตัวละครว่าไม่ใช่เรื่องของพลัง แต่เป็นเรื่องของทางเลือกที่จะใช้พลังนั้นเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เขาทำให้เราเชื่อว่าชายผู้มาจากดาวดวงอื่นจะรักโลกใบนี้และผู้คนบนโลกได้มากกว่าใครๆ เขาทำให้เราเชื่อว่าภายใต้ความแข็งแกร่งดุจดั่งเทพเจ้านั้น คือหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเห็นอกเห็นใจแบบมนุษย์ และที่สำคัญที่สุด เขาทำให้เราเชื่อในคำสัญญาบนโปสเตอร์หนังแผ่นนั้น รอยยิ้มสุดท้ายนั้นไม่ใช่รอยยิ้มของนักแสดงที่กำลังจบการแสดง แต่เป็นการส่งมอบความหวังโดยตรงจากตัวละครถึงคนดู มันคือการบอกกับเราทุกคนว่าไม่ต้องห่วง ผมอยู่ที่นี่แล้ว ทุกอย่างจะโอเค และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม Christopher Reeve จึงไม่ใช่แค่ Superman ที่ดีที่สุด แต่สำหรับคนนับล้านทั่วโลก เขาคือ Superman เพียงคนเดียว และจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป